สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ วันนี้นาพาเพื่อนๆมาเที่ยวป่าค่ะ หน้าร้อนเดนมาร์กป่าจะสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดอันเนี้ยนะคะ มันคล้ายๆเอ่อผัก ผักกูดค่ะ แต่มันไม่ใช่นะคะ อันเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ บางคนเขาก็เก็บไปกินนะคะ เขาเรียกยอดเอ่อ อะไรนะ วาลาบิอะค่ะ คล้ายๆผักกูดมากเลยค่ะนี่ค่ะ ยอดอ่อนๆนะคะ จะสวยสวยตอนนั้นนะจะเก็บไปกินแต่ว่า กินรสชาติอะไรมัน ลองแตะลิ้นดูนะคะ เหมือนเหมือนผักกูดเป๊ะเลยค่ะนี่ค่ะ แต่ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นยอดวาลาบิค่ะ กินได้แต่ว่าเราต้องเอาไปต้มไปอะไรนักหนาก็ไม่รู้ค่ะ ต้องทำหลายอย่างค่ะ เขาว่ามันจะมีพิษสะสมอะไรนี่แหละประมาณนั้นนะคะนี่ อันนี้คือเขาโตแล้วนะคะนี่ค่ะ กันค่ะ มาสำรวจเห็ด แต่ ป่ายังแห้งอยู่ค่ะ เพราะว่า น่าเห็น ฝนมันตกเมื่อวันก่อนก็เลยลงมาดูแป๊บนึงแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรอะค่ะ ยังแห้งอยู่ค่ะ ต้องรอฝนตกอีกสัก งวดสองงวดนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้เขียวไปหมดเลยค่ะนู่น น่าค่ะ ยอดวาราบิ เพียบเลยอะค่ะ สวยนะคะเพื่อนๆคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือป่าที่นะเคยมานั่นแหละค่ะ ลองเดินเข้ามาลึกหน่อยแต่ว่าก็ไม่มีอะไรค่ะ นี่ค่ะขอนไม้ <laughs> ขอนไม้ที่เขาทิ้งไว้แบบนี้นะคะ จะเกิดเห็ดนางฟ้าก็ตามขอนไม้แบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ เยอะเยอะหมดเลยค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะคล้ายๆเห็ดกระด้างบ้านเรานะคะ แต่ว่านาว่าคงไม่ใช่อะค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ อันเนี้ยนาว่ามันจะเป็นเห็ดอ่า เอ่อเห็ดนางฟ้าค่ะแต่ว่าเชื้อมันตายแล้วค่ะนี่ค่ะ ไม่มีคนเห็น คือเขายกขอนไม้ออกจากป่ามาแล้วก็ก็มาวางไว้แบบนี้นะคะนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้น่าจะเป็นเห็ด แข็งๆอย่างที่นาเห็นแต่อันเนี้ยใช่แน่นอนค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ เห็ดนางฟ้าแน่นอนค่ะ แต่ว่ามันแห้งตายแล้วค่ะนู่น ค่ะเพื่อนๆอันนี้ขอนไม้เนี่ยค่ะคือเขาจะเอาไปทำ ฟืนทำอะไรอีกทีนึงมั้งคะนะก็ไม่รู้เหมือนกันเขาขนออกจากข้างในมาวางไว้ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเราจะค่อยคอยมาดูตรงนี้แบบนี้นะคะว่าเห็ดเขาจะเกิดหรือเปล่า ถ้ามาทันก่อนที่เขาจะ เอาไปขายหรือว่าเอาไปใส่ลง เรื่อยอะค่ะนะคะ เพื่อนๆค่ะเห็ดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดค่ะ นาก็ไม่เคยเก็บนะคะเห็ดอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเต็มขอนไปหมดเลยค่ะ ข้างล่างนะคะ ลมจะแรงหน่อยนะคะ นั่นค่ะป่า นั่นค่ะ ไปค่ะไปดูที่อื่นกัน เอาตะกร้าเห็ดมาด้วยเผื่อเจอเห็ด <laughs> แต่ว่าไม่ได้เห็ดหรอกค่ะ <laughs> ยอดวาลาบิก็ยาวไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆว่าจะเก็บไปชิมแต่ว่าไม่กล้าค่ะเพราะว่า มันเราไม่เคยกินเนาะค่ะอุ้ยนะเห็นเห็ดเนี่ยเหมาะเหมาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเห็ดกระด้างบ้านเราอะค่ะนี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ ยอดวาลาบิค่ะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นยังคะ เหมาะค่ะเสียดายมันกินได้เนาะค่ะ ไม่รู้กินหรือเปล่าค่ะแต่ว่าเราไม่เคยกินเนาะค่ะก็ไม่ต้องเก็บ ก็จะส่องให้เพื่อนๆดูค่ะนี่ สวยมากเลย นู่นค่ะเต็มขอนเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะป่านะคะป่า summer ป่าหน้าร้อนเดนมาร์กค่ะ ก็ป่าเห็ดที่นาเคยมานั่นแหละค่ะ สวยนะคะเพื่อนๆหน้าร้อนก็จะเขียวชอุ่มแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพอใบไม้มันร่วงสักหน่อย ใบมันร่วงนะคะเห็ดก็จะออกนะคะนี่ค่ะ ต้นไม้สูงสูงค่ะ เสียงลมเย็นสบายค่ะ สภาพป่าตอนนี้นะคะนี่ค่ะ เขียวค่ะหน้า summer เขียวไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆต้นอูดนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะข้างทางค่ะ ที่นาเคยมาเก็บเห็ดแล้วก็มา นี่ค่ะมาสำรวจดูค่ะวันนี้ ป่าก็ยังชุ่มชื่นนะคะแต่ว่า ยังไม่มีอะไรค่ะเห็ดก็คงยังจะไม่ถึงฤดูเขาหรอกค่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยปะค่ะ ลมลื่นเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปบ้านละ นี่ค่ะเพื่อนๆพาชมบรรยากาศหน้าร้อนที่เดนมาร์ก บรรยากาศป่าค่ะนั่นค่ะ สวยนะคะ ดูข้างบนฟ้าแจ่มแจ่ม นะคะไปแล้วค่ะกลับบ้านไม่มีอะไรค่ะ มาส่องดูเฉยๆว่าจะมีเห็ดบ่ <laughs> ไม่มีสักดอกค่ะ มีแต่ขอนไม้เปล่าเต็มข้างทางนู่นค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะคลิปนี้วันนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะ คลิปนี้วันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ มาจบด้วยภาพอย่างนี้แหละค่ะบรรยากาศป่าเนี่ยนะคะ ไม่เจออะไรสักอย่างเลยค่ะ <laughs> เจอแต่ขอนไม้